เรียกว่าเป็นการแถลงข่าวที่สมกับการรอคอยจริงๆค่ะสำหรับการ comeback ขึ้นเวทีอีกครั้งของสองหนุ่มดูโอ Raptor ลุยส์สกอตและจอห์นนี่เอ็นวาที่จะมาระเบิดความมันในรอบกว่าทศวรรษกับคอนเสิร์ต Raptor สองพันสิบเอ็ด The Concert ค่ะ
ยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอก ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
ตื่นเต้นครับ <laughs> แต่ว่าผมก็จะมองมองไปข้างๆ ก็คืออย่างน้อยเรามีเพื่อนกับเพื่อนของเราที่สนิทมาตั้งแต่เด็กอยู่เรื่อยๆ เราก็เลยเหมือนกับว่าสร้างความมั่นใจให้เราอยู่เสมอ ก็ต้องขอบคุณจอนนี่ครับ สำหรับความ
I don't know.
หมายถึงว่าความพิเศษเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่เพลงมั้งครับ เพราะว่าแต่ละเพลงที่เราจะเลือกมาใช้หรือว่าเลือกมาร้องเลือกมาเต้นเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ที่เคยฮิตมาในแต่ละอัลบั้มที่เราเคยได้ออก มันก็เลยเหมือนอาทิเช่นคิดถึงเธออย่าพูดเลยเกรงใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีเยอะครับ
อ่า เกรงใจ
แขกรับเชิญล่ะคะ จะมีใครเป็นพิเศษไหม
ก็
ก็
มีคนที่อืมมายุคเดียวกันนะฮะ
มีที่
คนที่แบบ
ติดต่อกลับมาแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาก็มีนะครับ
ใช่ฮะก็แต่มีแน่ฮะ ก็ทำให้สีเอ่อสีสันในคอนเสิร์ตนะฮะตอนนี้อะฮะก็มีซ้อมร้องซ้อมเต้นนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือไปฟิตร่างกายให้พร้อมทุกอย่าง และระหว่างนี้ก็คือทำเพลง แล้วก็คือเดือนหน้า แล้วไม่ใช่เดือนนี้ฮะ สิงหาก็คือเอ่อ full scale เลยฮะ
คอนเสิร์ตที่เราจะเล่นก็คือวันที่สองวันที่วันที่หนึ่งกับวันที่สองซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ตุตุลาคมครับครับผมและตอนสองทุ่มครับ